หากคุณกำลังมองหางานอยู่แล้วล่ะก็ เราขอเตือนเลยว่าคุณห้ามพลาดคลิปนี้เป็นอันขาด เพราะเรากำลังมองหาคนที่ใช่สำหรับตำแหน่ง GA และ HR Manager มาร่วมงานด้วยกัน บริษัทของเราทำเกี่ยวกับงานด้านขนส่งภายในประเทศ ที่เปิดมาตั้งแต่ปี 54 ด้วยทุนจดทะเบียน 142 ล้านบาท ผ่านมา 7 ปีแล้ว ตอนนี้ธุรกิจเรากำลังเติบโตและทำกำไรได้ดีเชียวละแม้จะอยู่ในช่วงโควิดระบาดก็เถอะนะ ออฟฟิศเราอยู่ที่จังหวัดนครปฐม ทำงาน 5 วันต่อสัปดาห์ ตั้งแต่ 8 โมงครึ่งจนถึง 5 โมงครึ่ง หน้าที่ต้องรับผิดชอบในการบริหารทีม โดยมีลูกน้องทั้งหมด 5 คน จำเป็นจะต้องสามารถวางแผนกลยุทธ์ในการจ้างงานให้เพียงพอต่อการขยายที่เกี่ยวข้อง และคุณจะต้อง report ให้กับเจ้านายคนญี่ปุ่นด้วยนะ แน่ละ นั่นหมายถึงคุณจำเป็นจะต้องสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดี ในการสมัครงานตำแหน่งนี้ สวัสดิการของที่นี่คือมีประกันสังคม ค่ารักษาพยาบาล ประกันชีวิต เงินช่วยเหลือค่าทำศพสมาชิกในครอบครัว ค่าเดินทาง เครื่องแบบ มือถือพร้อมซิมการ์ด งานเลี้ยงประจำปี การปรับเงินเดือน และโบนัสประจำปี ถ้าหากคุณมีคุณสมบัติต่างๆ เหล่านี้ครบถ้วน คือเป็นเพศหญิงตั้งแต่อายุ 38 ถึง 46 ปี สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดี มีประสบการณ์ตรงทางด้านงาน GA และ HR ในระดับผู้จัดการ และสามารถเดินทางมาทำงานที่จังหวัดนครปฐมได้ ถ้าหากคุณมีคุณสมบัติต่างๆ เหล่านี้ครบถ้วนแล้วล่ะก็เตรียมประวัติของคุณให้พร้อมแล้วส่งมาได้เลยที่ info@reeracoen.co.th